นะครับผมเนาะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างจ้าพี่เนนนี่สบายดีไหม ช่วงนี้พี่ไลฟ์ปะเนี่ยพี่เนนนี่ ทำไมทำไมทำไมช่วงนี้น้องน้องน้องไม่ได้เห็นพี่ค่อยไลฟ์เลยไลฟ์บ้างเปล่า หรือว่าช่วงหรือว่าตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์แล้วพี่จ๋า ขอบคุณพี่เนนนี่จ๋าขอบคุณอย่างสูงครับพี่จ๋า เราเรื่องเศรษฐกิจแบบผสมผสานได้ไหมล่ะคุณอ่าอ๋อได้ครับได้ครับอ่าฮะ เกี่ยวกับแปดริ้วก็ได้ครับได้ครับได้ครับเพราะว่าการทำเศรษฐกิจอ่าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเศรษฐกิจแบบผสมผสานใช่ปะ ได้ครับเพราะว่าเราก็เพราะว่าน้องเอ่อที่น้องอยู่ก็คลุกคลีกับอ่าก็คลุกคลีกับอ่าเรื่อง อ่าการปลูกนะฮะพืชผักผสมผสานนะครับผมเนาะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะ นะฮะ เราก็ได้เห็นเราก็ได้เห็นอ่า ระบบนิเวศนะครับผมเนาะ ของของของคนแปดริ้วนะครับผมเนาะ ซึ่งแตกต่างนะครับซึ่งแตกต่างกับกับกับโคราชนะฮะ ที่เราพูดถึงว่าความแตกต่างเราหมายถึงว่า เรื่องอ่าเรื่องทรัพยากรคือน้ำนะฮะ คือความแตกต่างความแตกต่างแปดริ้วกับโคราชก็คือ เรื่องทรัพยากรเรื่องน้ำนะครับถ้าตรงไหนมีน้ำนะครับผมเนาะเราสามารถปลูกผักแบบผสมผสานได้นะครับผมเนาะอะไรก็ได้นะครับเราปลูก นะฮะ ก็ถือก็ถือว่าดีแต่ว่าแปดริ้วนะเขาอุดมสมบูรณ์เขาอยู่แล้วเพราะว่าเขามีแม่น้ำมีแม่น้ำมีน้ำมีคลองส่งน้ำอะไร ทั่วถึงเอ่อทั่วถึงนะฮะเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยได้เอ่อ เอ่อได้ใช้ประโยชน์ในส่วนตรงนี้นะครับได้ใช้ประโยชน์ในส่วนตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ ชาวบ้านเขาคนเฒ่าคนแก่เขาก็ปลูก ข่าตะไคร้นะฮะข่าตะไคร้ข่าข่าตะไคร้หัวเอ่อแล้วก็ พวกเอ่อ กะเพรามะกรูดอะไรเนี่ยเขาจะปลูกนะแถวนี้นะแถวนี้เขาจะปลูก ส่วนมากจะเน้นข่ากับตะไคร้เพราะว่าของเราเนี่ยนะครับของเรานี้เขาสามารถ ขายได้ทุกฤดูกาล นะครับที่ว่าที่บอกว่าขายได้ทุกฤดูกาลเพราะอะไรเพราะว่าคนอ่าเราต้องเข้าใจว่าสมัยเนี้ยยุคเนี้ยนะครับ คนอ่ามีการค้าขายมีการทำกับข้าวอะไรมากขึ้น มีแม่ค้ามากขึ้นนะฮะเขาก็ต้องการสิ่งเหล่านี้นะทรัพยากรตรงเนี้ย นะครับมากขึ้นเช่นเดียวกันก็ซึ่งเกิด ซึ่งก็เกิดผลดีกับเกษตรกร นะฮะ ที่เขาปลูก ซึ่งเขาได้ซึ่งเขาจะขายได้ตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หงสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ทรัพยากรตรงเนี้ยคือเขาปลูก คือก็ปลูกทิ้งไว้ปลูกทิ้งไว้ปลูกทิ้งไว้โดยโดยเอ่อโดยที่เขาไม่ได้ไปคิดอะไรหรอกนะเขาก็ปลูกทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วพยายามถามบอกอ่า คุณยาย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 ปลูกเนี้ยมันจะขึ้นเหรอ เขาบอกขึ้นทิ่มไปเหอะเขาบอกลิ้นอ่าเขาบอกทิ่มไปเหอะทิ่มทิ่มไปทิ่มไปทิ่มไปเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเราก็แค่รดน้ำรดน้ำเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองนั่นแหละไม่ขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ปลูกใหม่แค่นั้นแหละเขาบอกว่างั้นนะฮะที่เราถามที่เรานั่นนะที่เราทำถามดู นะแต่เขาก็ขึ้นเพราะว่าดินเขาดีขอให้น้ำถึงอย่างเดียวนะฮะ อ่าพืชพืชผสมผสานแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกเขาไม่ได้ปลูกแบบ แบบพืชแบบแบบอ่ากินตลอดทั้งปีนะเขาเป็นพืชล้มลุก นะครับพืชล้มลุกพืชพืชล้มลุกหมายว่าใช้ระยะเวลาสั้น นะใช้ระยะเวลาสั้น นะครับแต่ถามว่าพืชระยะยาวมีไหมเขาก็มีนะเขาก็ปลูก อย่างใบมะกรูดอย่างเงี้ยเนี่ยใบมะกรูดอ่ะเราก็เราก็ใช้ระยะเวลานานใช่ปะ เราสามารถกินได้ตลอดเก็บได้ตลอดใบมะกรูดใบมะกรูด อ่า กล้วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เขาปลูกกันที่เขาปลูกกัน แต่ส่วนมากที่น้องเห็นก็คือเขาจะปลูก เขาจะปลูกข่านะฮะเขาจะเน้นเลยเขาจะเน้นมากเลยข่าตะไคร้ นะฮะข่าตะไคร้ นะครับ แล้วก็ผักบุ้งผักอะไรเงี้ยถ้าใครมีบ่อที่เขาเลี้ยงอ่าที่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาด้วยหรือถ้าเขาลงเอาผักบุ้งไปลงด้วยเหมือนที่น้องไปถ่ายอีกบ่อหนึ่งอะนะฮะนั่นแหละ นะครับ ซึ่งผักของพึ่งซึ่งของเราเนี้ยอย่างกระถินเหมือนกันนะกระถินน่ะ เนี่ยผักกระทุงผักกระถินนะครับ นี่เขาก็อันนี้ก็เป็นพืชระยะยาวแล้วเขาก็สามารถปลูกแบบทำเป็นรั้วกั้นได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเดี๋ยวเนี่ยผมจะเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะหันไปให้ดูนะครับ เนี่ยเนี่ยอ่าอันนี้คือเป็นเป็นกระถินนะ นะครับกระถินเนี่ยเนี่ย